สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube ดูคลิปนี้นะครับ ไอ้บอยมันอวดโรงงานที่เขมรบ้านมันนะครับ คือโรงงานนี้มันบอกว่า ผลิตน้ำหลายยี่ห้อ หลายหลายเจ้านะครับ คือ หลายเจ้ามาจ้างมันผลิตนะครับ แสดงว่าโรงงานมึงมีโรงงานเดียวนะบอย ที่มึงพูดอย่างนี้นะ ผลิตหลายยี่ห้อหลายเจ้า คือมีโรงงานเดียวเสือกอวดอีกนะ นี่มึงดูอะไรนี่นี่ เพื่อนมึงนะ มีโรงงานแล้วมาเอาเพื่อนไปด้วยนะนี่ หนีเข้าประเทศไทยทุกวันทุกวันเลยนะ เจ้าหน้าที่เขาเหนื่อยแล้วนะที่จะจับเนี่ย จับแล้วก็ส่งกลับแล้วก็มาอีกนะเนี่ย มึงดูเพื่อนมึงด้วย มีโรงงานแล้วมาเอาเพื่อนไปทำงานด้วยนะ อย่าให้มันหนีเข้ามาไทยอีก นะบอย
นี่พวกมึง โรงงานโรงงานผลิตเนี่ย เครื่องดื่มนะ หนึ่งในโรงงานที่ผลิตเครื่องดื่มแล้วก็มีหลายยี่ห้อ นะ แล้วก็มีถ้าเป็นเจ้าใหญ่ๆอยู่ในกัมพูชาเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ สามสี่เจ้านะ นะเนี่ยโรงงานนะในประเทศกูเองนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเออ ทำยังไงนะ ประเทศกูก็เพิ่งแบบ สงบได้ประมาณยี่สิบกว่าปีนะ ก็ก็พอจะมีบ้างแหละโรงงานเนาะ เออ นะประเทศខ្មែរយើងទៅនឹង និយាយទៅទៅស្ងប់មែនតើនៅឆ្នាំមួយពាន់ប្រាំបួនរយកៅសិបប្រាំបីបងប្អូនគិតមើលទៅវា ជាងម្ភៃឆ្នាំជិតសាមសិបឆ្នាំណា តែឥឡូវយើងមានខ្លះតើរោងចក្រអីណាណីនៅគ្រាន់តែថាមកផលិតអារបស់ហូបចុកអីក្នុងស្រុក នេះไอ้แค่พวกเครื่องดื่มของกินอะไรอย่างเงี้ยกูว่านะไม่มีประเทศไทยอ่ะ ประเทศกูก็พอจะมีนะโรงงโรงงานอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้แม่งโคตรขายดีว่ะ ขายดีเลย คนที่ไปซื้อของในคนที่ ไปร้านชำเนี่ย เห็นของมาจากประเทศไทยไม่ซื้อกันนะ ตอนนี้สุดยอดเลยวะ เออเนี่ยโรงงานน่ะ ในบ้านกูเองนะในเขมรเนี่ยโรงงานในเขมรนะ ไม่ใช่ที่ไหนนะในเขมรนะ เดี๋ยวกูจะทยอยเอามาลงให้นะ ทีละโรงทีละโรงเนาะ เออเราก็ประเทศเราจนเราก็ทำแบบจนๆเราก็ค่อยๆแบบค่อยเป็นค่อยไปเนาะ